เจ้าหน้าที่ก็ต้องเรียกทีละคนค่อยๆปรากฏตัว
อ่ะหนูไปแล้วแกล้งเพื่อนนะคะ
ค่อยเลย โอเค
เนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดว่าเรามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์หรือโทษหรือ นัทรัตน์เสียงทีวีดังมากเลยลูก เสียงทีวีดังมากเลยจ้ะ
เมื่อกี้นี้ผมก็ไปลดเสียงมาแล้วนะครู
เอา เออ เอาปิด ถ้างั้นถ้ามันนี่ไม่ได้ก็ปิดไมค์แล้วพอตอนจะพูดค่อยเอาเมาส์ไปเปิดไมค์เออ โอเค thank you มากเลยนะจ๊ะ เพราะเสียงรบกวนมากเลย อ่ะ ทีนี้พอเรารู้เกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์นะคะ ลูกเราสามารถป้องกันตัวเองได้เนี่ย ไม่ใช่ว่าอยู่ๆอ่ะเป็นเพื่อนกัน ฉันเอาความผิดเลยไปฟ้องเลยก็ไม่ได้อ่ะอาจจะตักเตือนเขาบ้างนะคะ ว่าทำแบบนี้มันมีความผิดนะ เออ ไม่จำเป็นต้องไปต่อยตีกับเขานะ ไม่พอใจฟาบเลยไม่ใช่นะ <laughs> เออ เตือนเขาด้วยสตินะคะทำแบบนี้มีโทษนะ ปรับไม่เกินสองแสนเลยนะ เออ เราอาจจะปรับ สองแสนเลยก็ได้ เอออ่าทีนี้มาดูสักนิดหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนพิจารณาสถานการณ์ต่อไปนี้แล้วตอบคำถามว่าเป็นอันตรายที่เกิดจากการใช้อินเทอร์เน็ตแบบใดพร้อมทั้งให้เหตุผลประกอบนะคะ เราจะไม่ทำลงในสมุดแต่เราจะมาช่วยกันพิจารณานะคะ สถานการณ์มีอยู่ว่าปูพบข้อความที่แชร์ต่อกันมาทางอินเทอร์เน็ตนะคะ เกี่ยวกับการประกาศหาตัวคนร้ายที่ขโมยทรัพย์สินของผู้อื่นไป ปูจึงได้แชร์ข้อความนั้นเพื่อช่วยให้จับคนร้ายได้เร็วๆ แต่ปูได้มาทราบภายหลังว่าโพสต์นั้นเป็นการใส่ร้ายกลั่นแกล้งผู้อื่นให้ได้รับความเสียหาย ปูจึงได้ลบโพสต์นั้นทิ้งทันที นี่ อ่า เป็นอันตรายจากการใช้อินเทอร์เน็ตประเภทใดคะลูก จำได้ไหม ที่เขียนมาส่งคุณครู อ่า ใครจะตอบคำถามนี้ เอากด reaction มาเร็ว วันนี้บวกคะแนนให้นี่มีใบ ใบใบคะแนนอยู่เนี่ย อยู่ข้างกายนะคะ เดี๋ยวบวกคะแนนให้เอามาเร็ว ใครจะตอบช่วยตอบ อ่ะเดี๋ยวหาคำตอบให้เอา แชร์ลูกโซ่นะจ๊ะ
ไม่เห็น ไม่
เห็นไหมคะ การแชร์ลูกโซ่เป็นการกระทำความผิดประเภทใด ประเภทใดเนี่ยพรบคอมพิวเตอร์ดูสิ มีไหมคะ ไหม ไอจะนี่พันษาพันษามาแล้วค่ะลูก อ่าพันษา อ่าปานิสลาปานิสลานัทรัตน์เดี๋ยวคุณค่อยถามเป็นคำถามต่อไปยกมือค้างไว้นะ อ่าเราจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า นักเรียนเคยดูหนังพระพระถังซังจั๋งไหมไซอิ๋วไหม อันนี้เขาใครนะทำมืออย่างเงี้ย
ใจอยู่ เคย
ใครทำมืออย่างเงี้ย ฝ่ามืออะไรเนี่ย
อ่ารูปปั้นพระพุทธเจ้า พระพุทธ
<laughs> รูปปั้น
พระพุทธเจ้า
ฝ่าฝ่ามือพระยูไลฝ่ามือพระยูไล
อยู่
เอออมิตรพุทธอ่ะโอเคนัทรัตน์ปิดไมค์ปิดไมค์ก่อนลูกอภันธสาเปิดไมค์คุยกับคุณครูค่ะ
อภิเจ้า
เป็นเป็นการกระทำความผิดพรบคอมพิวเตอร์ประเภทใดลูก
การหลอกลวงค่ะ
การหลอกลวง การหลอกลวง นี่นี่นี่ นี่ นี่เห็นไหมมองเห็นหน้าจอไหมลูก อ่ะให้ตอบใหม่ ให้ตอบใหม่ การแชร์ข้อความลูกโซ่นี่ลูก นี่นี่นี่อ่า การหลอกลวงก็ถูกนะคะ การหลอกลวงอ่ะอ่าแล้วก็มีมีคำตอบอีกอ่ะ คำตอบอีก อ่ะใครจะช่วยอ่าพรรณษาตอบอ่ะ อ่าพรรณษาบวกหนึ่งคะแนนเดี๋ยวครูไม่เลยตอนนี้นะจ๊ะ
ผม ผม ผม
พรรณษา
ผม ผมผม
เดี๋ยวนะแป๊บนึงอ่ะเดี๋ยวอ่ะปานิสลายกมือคนที่สองปานิสลาเปิดไมค์คุยกับคุณครูค่ะ พรรณษาบวกหนึ่งนะจ๊ะบวกแล้วนะคะ อ่ะต่อ
เผยแพร่เนื้อหาที่ไม่เหมาะสมค่ะ
เผยแพร่เนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เดี๋ยวนะ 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 เออ การประกาศการประกาศหาตัวคนร้ายที่ขโมยทรัพย์สินของผู้อื่น อ่ะปูจึงได้ได้แชร์ข้อความนั้น เราต้องเพ่งประเด็นไปตรงไปหาปูนะว่าปูมีพฤติกรรมยังไง ปูน่ะเขาไม่ได้อะไรอ่ะเขาไม่ได้พิจารณาก่อนว่าข้อความนั้นอ่ะ มันเป็นจริงหรือเป็นเท็จ อ่า ไปเห็นปุ๊บ ดันแบบโอ้โหใจบุญขึ้นมาทันทีเลย อยากช่วย เออ อยากช่วยแต่หารู้ไหมว่าข้อความมันเป็นจริงหรือเป็นเท็จแชร์ทันทีเลย เออ แชร์ทันทีเลย กลัวเขาจับคนร้ายไม่ได้ นะคะ อ่าเดี๋ยว เออ ทีนี้ อ่าเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เหมาะสม เพื่อนบอกคอเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่เหมาะสมถูกหรือไม่ถูก ก็มีส่วนนะคะ เพราะว่าเราไปเอี่ยวกับเขาใช่ไหมเราไม่รู้ว่าข้อความนั้นน่ะ
รวมมีส่วน
มันเป็นจริงหรือเป็นเท็จ แต่ทีนี้ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการของเราอ่ะ แล้วดันไปแชร์ข้อมูลนะคะ เราก็ไปเอี่ยวกับเขาเรามีความผิดนะคะ เรามีความผิดอ้าวโอเคปานิสลาอยู่ไหนเอ่ยปานิสลาเลขที่เท่าไหร่ ยี่สิบหกใช่ไหมลูกอ่าบวกหนึ่งคะแนนนะคะ แล้วทีนี้นักเรียนอ่าต่อมาต่อมา แล้วทีเนี้ยอ่า ปูเนี่ย พอรู้แล้วว่ามันผิด ปูก็เลยลบ ข้อความ นี่ ปูมีความผิดทางพรบคอมพิวเตอร์ไหมนี่ มีไหม เอาตอบเปิดไมค์ตอบช่วยคุณครูหน่อยเร็ว
มีครับ มีครับ
มี มีไหมมีอ่าตอนแรกตอนแรกมีตอนแรกมีแชร์มาอ่าแชร์มาแล้วก็โพสต์ก็มีนะคะเพราะว่าเป็นผู้ที่เผยแพร่ข้อมูลไม่เหมาะสมเหมือนที่เพื่อนว่านะคะเป็นข้อความเป็นเท็จเนาะแล้วทีเนี้ยพอปูลบออกอ่าปูลบออกแล้วก็เจ้าของอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปูลบออกได้ทันนะลูก
มี
เออแล้วเจ้าของกระทู้เขาก็ไม่ได้เอาความไม่ได้ว่าความปู มีความผิดไหม มีความผิดไหมทีนี้ หลุดหรือยังหลุดจากความผิดหรือยัง
หลุดแล้ว
อ่าก็ก็ก็ทีนี้ถ้าสมมุติว่าเจ้าของกระทู้หรือว่าคนที่โพสต์หรือคนที่อ่าเสียหายนะคะเขาไม่เอาเรื่องอ่าเพราะว่าปูอะลบออกทันเออก็ลบออกทันนะคะก็ก็จะทำให้ไม่ไม่ได้รับโทษทางพรบคอมพิวเตอร์แต่ถ้าครูไม่ลบนะคะครูไม่ลบครูก็จะยังมีความผิดอยู่ นะคะ อ่าโอเค โอเคอ่าไปดูเนื้อหาต่อไปจ้า อ้าวทีนี้แนวทางในการป้องกันอันตรายจากอินเทอร์เน็ตอันนี้ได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 ้พูดไปแล้วนะคะในครั้งในครั้งหนึ่งอะเนาะอ่ะเพื่อเพื่อ เพื่อให้ไม่เกิดอันตรายต่อการใช้อินเทอร์เน็ตเราก็ต้องไม่เปิดข้อเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวไม่หลอกลวงอ่ะไม่หลงเชื่อข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตนะคะโดยง่ายไม่เข้าถึงเว็บที่เผยแพร่อ๋อวันนี้ครูมีตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะลูก เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูนะคะอ่ะทีนี้ใครจะช่วยคุณครูอ่านอ่าตัวหน้าตรงเนี้ยอ่ะบวกคะแนนให้เร็วยกมือมา ยกมือมา ใครจะช่วยอ่านหน้าต่างนี้โอเคเอาณัฐรัตน์ณัฐรัตน์เสียงดังฟังชัดค่ะอ่านทุกข้อความที่อยู่บนหน้านี้ เอาเร็ว
ไม่เปิดเผยข้อมูลส่วนตัว
จ้ะ
สอง ไม่หลงเชื่อข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตโดยง่าย
จ้ะ ค่ะ
สาม ไม่เข้าเว็บไซต์ที่เผยแพร่เนื้อหาผิดกฎหมาย
ค่ะ
สี่ แจ้งคุณครูหากพบเห็นการใช้งานอินเทอร์เน็ตที่ไม่เหมาะสม
ค่ะ
ห้า ติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัส
ครับ
หก ตั้งรหัสผ่านการเข้าสู่ระบบ
ค่ะ
เจ็ด ไม่ไป พบบุคคลที่รู้จักทางอินเทอร์เน็ตเพียงลำพัง
ค่ะ
แปด ศึกษากฎหมายเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์หรือและอินเทอร์เน็ต
อ่ะโอเค เราจำเป็นจะต้องรู้เกี่ยวกับข้อกฎหมาย เพราะว่าเราจะได้ป้องกันตัวเองด้วย ก็คือเราจะได้ไม่ทำผิด แล้วก็ได้อ่าเขาเรียกเรียกว่าอะไรอ่ะ หากมีคนมากระทำผิดกับตัวเราเอง เราก็จะได้นะคะอ่ารู้ในเรื่องนั้นด้วยอ่าเอาผิดได้แล้วก็ตักเตือนเขาได้ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ครูมีตัวอย่างให้ดูนักเรียนเห็นข่าวอ่าข่าวการหลอกลวงผ่านผ่านโซเชียลไหม
โซเชียล
ล่าสุด
โซเชียล
เออโซเชียลโซเชียลนี่แหละ
โซเชียล โซเชียลเฉย
ล่าสุด อ่าล่าสุดเลยนะการหลอกลวงผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ยนักเรียนเห็นข่าวบ้างไหมลูกที่ส่งอะไรมานะอยู่ในนะเนี่ยครูแคปหน้าจอไว้อยู่ว่าจะมาให้เด็กๆนี่แหละดูที่บอกว่าอ่าข้อความมันเป็น phishing อ่ะลูกที่พยายามอ่ะแล้วไปเชื่อเขาว่าอะไรนะยอดเงินกู้มีวงเงินกู้ให้ในระบบสามแสนบาทเออทีนี้ตายามก็ไปยืนยันตัวตนปรากฏว่าหักเงินตายามหมดเลยแล้วดอกก็เพิ่มพูนขึ้นเพิ่มพูนขึ้นอ่าทำให้ตายามหมดหมดเนื้อหมดตัวเออมันมีข้อความแชร์กันมาเต็มเฟซบุ๊กอยู่ช่วงนี้ใครเล่น เฟซบุ๊ก นะคะก็จะเห็นนะคะออกข่าวอ่าออกข่าวในช่องอะไรนะเรื่องเล่าเช้านี้ด้วยนะเออในข่าวเรื่องเล่าเช้านี้ด้วยอ่ะหาไม่เจอไม่เป็นไรเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองไปดู
ข่าวเช้า ผมดู ผมดูข่าวเช้าไทยรัฐ
เออเช้าไทยรัฐอะไรก็มีเหมือนกันนะคะเป็นการหลอกลวงเนาะอ่าแล้วทีนี้นักเรียนคะ
ชอบดูไทยรัฐ
แล้วนักเรียนได้ดูข่าวอันนั้นไหมลูกข่าวอะไรนะข่าวที่มันเป็นอ่าหลอกลวงให้ออกมันมีนางนกต่ออ่ะชวนกันไปกินไปดื่มแล้วก็มีเหตุการณ์ข่มขืนอะไรเกิดขึ้นเนี่ยทุกคนทุกวันเนี้ยไว้ใจไม่ได้ทุกสถานการณ์เลยนะอย่าไว้ใจคนอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะคะเราไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกับเราอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรามาดูนะคะอ่ะอันนี้คือติดตั้งโปรแกรมอย่างที่ครูว่าตัวโปรแกรมสแกนไวรัสก็อย่างเช่นใครชอบโหลดเกมใครชอบโหลดเกมมาติดตั้งลงคอมพิวเตอร์หรือว่าอ่ะโน้ตบุ๊กของตัวเองนะคะบังเอิญไปโหลดอะไรก็ไม่รู้โฆษณา pop-up ขึ้นมาเยอะแยะเลยจะไปโหลดโปรแกรมลงมาใช้งานแต่ดันไปกดอ่าเป็นสปายแวร์มาด้วยนะคะเวลาเข้าอินเทอร์เน็ตก็จะเด้ง pop-up ขึ้นมาเป็นโฆษณาเต็มไปหมดนะคะซึ่งจริงๆแล้วมันมีไวรัสอยู่ในนั้นนะคะจริงๆเราติดตั้งโปรแกรมเราก็ต้องสแกนไวรัสด้วยนะคะไวรัสก็คือตัวที่มาเจาะข้อมูลของคอมพิวเตอร์ของเราทำให้ระบบในข้อมูลของคอมพิวเตอร์ของเรานั้นเสียหายนั่นเองนะคะรู้สึกว่าสมาชิกจะหายไปหนึ่งคนอาจจะเป็นปองภพก็ได้ปองภพเข้ามาแล้วปองภพง่วงนอนเออวันนี้ไม่สนุกเลยใช่ไหม <laughs> วันนี้คอมครูมีปัญหานิดหน่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมีจะมีงานให้ทำด้วยนะ นิดๆหน่อยๆไม่เยอะหรอกค่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ ตัวอย่างในการป้องกันอันอันตรายจากการใช้อินเทอร์เน็ตอ่ะยกตัวอย่างนักเรียนครูมีคำถามนะคะครูมีคำถาม อันนี้บวกคะแนนให้ด้วยนะจ๊ะใครตอบได้ให้สองคะแนนนะคะ วันนี้ไม่หมุนวงล้อนะ อันนี้ให้คะแนนจริงๆเลยนะคะ ใครจะตอบ อายกอันนี้คือยกมือตั้งแต่คราวที่แล้วหรือว่า อ่ายกใหม่ ณัฐรัตน์ ยกใหม่ อ่ายกใหม่เปิดไมค์ถ้ายกใหม่เปิดไมค์อ่าปณิสลาก็มาด้วย
เดี๋ยวผม
อ่า
ผมขออ่านกันนะครับครู
อ่ามาอ่าเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังเดี๋ยวครูอ่านให้ฟังใครปฏิบัติตนในการป้องกันอันตรายจากการใช้อินเทอร์เน็ตไม่ถูกต้องเน้นย้ำค่ะว่าไม่ถูกต้องนะ หนึ่งเจนไม่เข้าเว็บที่ผิดกฎหมายสองนุ่นแชร์ที่อยู่ของตนเองบนอินเทอร์เน็ตสามเดี่ยวศึกษากฎหมายเกี่ยวกับการใช้อินเทอร์เน็ตสี่เหมียวติดตั้งโปรแกรมป้องกันไวรัสบนเครื่องคอมพิวเตอร์ อ่ะตอบ
ข้อสองครับ นุ่นแชร์ที่อยู่ของตนเองบนอินเทอร์เน็ต
อ่าข้อสองไปดูกันว่าถูกต้องไหม อ่าถูกต้องนะคะถูกต้อง นุ่นแชร์ที่อยู่ของตัวเองบนอินเทอร์เน็ตซึ่งอาจทำให้นุ่นได้รับความเดือดร้อนได้ดังนี้ใครชอบเช็คอิน อ่าเซลฟี่เลยวันนี้ฉันอยู่ร้านอ่าร้านขนมร้านไอติมวันนี้อยู่เซเว่นเส้นนะคะมากินไอติมค่ะกับกับ กับเพื่อนนะคะเออบังเอิญมีผู้ประสงค์ร้ายนะคะติดตามเรามาอ๋อฉันรู้แล้วมันอยู่ตรงนี้เออฉันจะตามไปฉุดอ่าอย่างเงี้ยเป็นต้นมันก็อันตรายนะคะลูกบางทีเราไม่จำเป็นต้องอ่าเปิดเผยหรือไม่ก็บางครั้งอ่ะโพสต์เลยเนี่ยบ้านเลขที่ฉันอยู่ตรงนี้นะใคร มีอะไรข้องใจอ่าหรือใครสนใจจะเป็นเพื่อนกันมาคุยกันได้เลยบ้านฉันอยู่ตรงนี้เอออย่างเงี้ยก็อันตรายเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นข้อมูลส่วนตัวเราไม่จำเป็นต้องเปิดเผยหรือเช็คอินทุกที่ที่ไป เออเช็คอินทุกที่ที่ไปวันนี้อยู่โรงเรียนวัดปากน้ำฝั่งเหนือค่ะอีกสองชั่วโมงไปร้านกาแฟเออเช็คอินอีกแล้วอยู่ร้านกาแฟค่ะอาร์ตี้ค่ะเออ พอสักพักหนึ่งอยู่เซเว่นข้างโรงเรียนค่ะเออเช็คอินอยู่นั่นแหละถ้าเกิดว่าบางครั้งเออโจรประทุษร้ายเปิดสาธารณะด้วยนะเออตามไปเลยเนี่ยเด็กคนเนี้ยตามตัวได้ติดๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะไม่ไม่จำเป็นต้องเช็คอินอยู่ตลอดเวลาเออ อ่ะทีนี้แนวทางในการป้องกันเนาะในขณะที่ปูกำลังใช้โซเชียลมีเดียอยู่อันนี้ตัวอย่างนะพบว่ามีข้อความที่เพื่อนๆส่งต่อกันมาว่าโป้ได้ลอกการบ้าน อ่า โป๊เนาะเขาชื่อโป๊เนาะได้ลอกการบ้านวิชาคณิตศาสตร์ของเพื่อนพร้อมภาพขณะที่โป๊กำลังลอกการบ้านด้วยโอ้โหมีหลักฐานเก็บหลักฐานนะคะซึ่งปูทราบว่าไม่มีความจริงอ่าและภาพดังกล่าวถูกตัดต่อนี่โดนสองกระทงตัดต่อด้วยเนื่องจากในวันนั้นปูและโป้ได้ช่วยกันทำการบ้านจนเสร็จนักเรียนคิดว่าปูควรทำอย่างไรนะสมมุติก็แล้วกันสมมุติว่าเป็นอ่าเดี๋ยวนะ M นี่คือ M นี่คือว่าใครนะ
สรัญญาค่ะ
อ่าสรัญญาสมมุติว่าปูเนี่ยเป็นสรัญญาแล้วก็ช่วยกันทำการบ้านกับพรรณษาเออปรากฏว่าสรัญญาเห็นเหตุการณ์แบบเนี้ยสรัญญาจะทำยังไงลูกจะทำยังไงสรัญญามีความรู้เกี่ยวกับอ่าพรบคอมพิวเตอร์ไหมมีความรู้ไหมมีเรียนไปแล้วนะคะโดยพรรณษาถูกเพื่อนกลั่นแกล้งว่าไปลอกการบ้านเพื่อนเออแล้วก็โดนตัดต่อเอารูปของคนอื่นเนี่ยมาเป็นรูปพรรณษาอืมนะคะสรัญญาจะช่วยเพื่อนได้ยังไงอ่ะสมมุติหนูต้องทำยังไงอ่ะเอาเร็วให้ให้ให้บวกคะแนนให้นี่หนึ่งคะแนนเร็วเมื่อกี้ณัฐรัตน์เอาไปสอง
บอกครูเลยค่ะอย่างแรก
อ่ะบอกคุณครูบอกคุณครูบอกคุณครูแล้วทำยังไงต่อลูกบอกคุณครูว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นแบบนี้แบบนี้ค่ะใช่ไหมอันนี้โดนโดนอ่าโดนกี่กระทงลูกโดนกี่กระทงข้อหาเนี่ย
ใช่ค่ะ สองกระทงค่ะ
สองกระทงคือหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ตัดต่อ
อ่าใช่ใช่ตัดต่อใช่ไหมลูกตัดต่อโดยทำให้โดยทำให้พรรณษาได้รับความเสียหายใช่ไหมคะแล้วก็มีการส่งข้อความต่อด้วยนะคะกระทงที่สองนะคะซึ่งได้รับโทษไม่เกินเท่าไหร่สองแสนบาทบาทเอออ่ะครูควรบอกคุณครูให้ทราบถึงเรื่องที่เกิดขึ้นและอธิบายให้เพื่อนคนอื่นๆที่ส่งข้อความดังกล่าวมาควรหยุดส่งต่อและลบข้อความนั้นทิ้งไปซะเออเนื่องจากข้อความที่ส่งมานั้นมันไม่เป็นความจริงเออมาละอ่าอะไรนะสรัญญาโวยวายใหญ่เลยมันไม่ใช่พรรณษาไม่ได้ทำแบบนั้นพวกเธอเอาอะไรมาพูดฉันนั่งทำการบ้านด้วยกันอ่าใครเป็นคนตัดต่อเป็นการกลั่นแกล้งทางอินเทอร์เน็ตและเป็นการกระทำความผิดทางพรบคอมพิวเตอร์ด้วยอ่าการกระทำผิดดังนั้นอ่าดังนี้เกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์เรื่องราวการเผยแพร่ตัดต่อที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงอีกด้วยนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
โอเค อ่ามาใกล้จะจบแล้ว นักเรียนคะ ทีนี้ มีมีงานให้ทำเล็กๆน้อยๆไม่เยอะนะคะ ให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูก หน้าข้อความที่ควรทำและ เครื่องหมายกากบาทหน้าข้อความที่ไม่ควรทำค่ะ นี่มีแค่นี้การบ้านบวกหกคะแนนนะคะ ข้อละหนึ่งคะแนนช่วงนี้เก็บเก็บคะแนนใครส่งงานก็มีสิทธิ์ได้เกรดสี่ใครหายไปเลยก็ไม่รู้จะอธิบายยังไง อ่ะ
ครูครับครูให้เขียนครูให้เขียนโจทย์ด้วยมาด้วยนะครับสมมติว่าเขียนแบบ
โอเค
โบ
อ่ะให้ให้เขียนโจทย์ด้วย
ชักชวนอะไรแบบเนี้ย
ให้เขียนโจทย์ด้วยค่ะ จะประมาณว่าประมาณว่าอ่าหนึ่งชักชวนให้เพื่อนเข้าเว็บพนันบอลอ่ะถูกหรือผิดหนูก็อ่าใช้ดินปากกา หรือถ้าหนูมีปากกาสองสีมันจะสวยงามมากเลยลูกเป็นการทำงานที่มีระเบียบ
เย้
อ่าใช้ดินอ่าใช้ปากกาสีน้ำเงินเขียน แล้วก็ใช้ปากกาแดงขีดมันจะมีเป็นระเบียบมากเลยนะคะ ลอกลงในสมุด เนาะหกข้อนี้ทำได้ไหมแค่นี้หกคะแนน ทำได้ไหมเอ่ย
ได้
ได้ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวครูส่ง
ค่ะ
เดี๋ยวครูส่งรูปมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะลูกเดี๋ยวครูส่งรูปไปให้นะคะ โอเค
ไป
อ่ะเดี๋ยวทีนี้มีใครมีคำถาม มีใครมีคำถาม เกี่ยวกับที่เรียนไปวันนี้ไหมเอ่ย มีไหม จะปล่อยแล้วเนี่ยมาแป๊บเดียว <laughs> อ่านมีหนึ่งอีก
เอ้ยจะว่า
อ่ะมาอีกหนึ่งกรณีมาอยากแจก อยากแจกเมื่อกี้สรัญญาตอบคำถามคุณครูใช่ไหมบวกคะแนนให้แล้วนะคะ อ่ะบวกคะแนนบวกแล้วจ้ะ
ค่ะ
อ่ะมาทีนี้นะคะ มีอีกมีอีกมีอีกนักเรียนคะอ่าอ่านสถานการณ์และตอบคำถาม ดูนะครูใครจะตอบคำถามนะคะ ข้อหนึ่งข้อสองกด reaction มาเลยจ้ะเดี๋ยวคุณครูอ่านให้ฟังนะคะ อ่ะ มาอ่านเลยนะ อ่านแล้วนะเออพานิสลามาคนแรกใครจะตอบคำถามคนที่สองยกมือมาเลยค่ะ โอเคณัฐรัตน์โอเคค่ะ คนอื่นยังมีสิทธิ์ตอบได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนตอบไม่ถูกอ่ะครูจะอ่านสถานการณ์ให้ฟังอ่ะเวลาก็ตามนี้นะคะ สถานการณ์มีว่า เวลาบ่ายโมงฝนปวดศีรษะมากครูจึงให้แฟงพาฝนไปที่ห้องพยาบาล เออ อันนี้สถานการณ์คุ้นๆเหมือนที่โรงเรียนเรานะคะ อ่า เวลาบ่ายโมงห้านาที อ่าปุ้มเห็น กายกำลังพยายามเข้าสู่ระบบบัญชี สื่อสังคมออนไลน์ในคอมพิวเตอร์ที่ฝนใช้งานอยู่หลายครั้ง และเข้าใช้งานได้โดยใช้รหัสประจำตัวนักเรียนของฝน แต่ ปุ้ม ใช่ไหมครูอ่านถูกใช่ไหม <laughs> ไม่ได้สนใจอะไรคือเพิกเฉยอ่ะ เออ เพิกเฉย เพิกเฉยเลย แล้วก็ทีนี้เวลา บ่ายโมงยี่สิบนาทีนะคะ เจนเล่นคอมพิวเตอร์ และบังเอิญไปเห็นโพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์ของฝน โดยโพสต์เป็นรูปภาพฮิปโป อ่าแต่มีภาพตัดต่อนำรูปเพื่อนของแฟงมาแปะแทน หัวของฮิปโป เจนรู้สึกตลกกับภาพจึงแชร์โพสต์ไปให้กับเพื่อนๆ โอ้มันสถานการณ์คล้ายๆกับที่คุณครูยกตัวอย่าง ใครนะณัฐรัตน์ตัดต่อรูปของอ่าใครนะ
เอา
อ่าสรัญญาใส่ผีเสื้อเลยเนาะ
เอาแตงโม สลยามา เอาหน้ามาเป็นแบบผีเสื้อ
เออ เอออ่าเวลาบ่ายโมงยี่สิบเอ็ดนาทีนะคะ แบมเป็นเพื่อนต่างห้องเรียนเมื่อเห็นโพสต์แล้วไม่เห็นด้วยกับฝน แล้วฝน อ่าแล้ว และเออ เข้าใจว่าฝนนิสัยไม่ดี แต่ไม่ได้แชร์โพสต์ เออ เห็นแล้ว โอ้ย คนนี้นิสัยไม่ดีเลยณัฐรัตน์นิสัยไม่ดีเลย แต่ไม่แชร์ อ่า เดี๋ยวจะไปบอกสรัญญา แบม อ่า ต่อมา ต่อมา บ่ายโมงยี่สิบห้านาทีนะคะ ปาเห็นโพสต์แล้วรู้สึกแปลกใจ เพราะฝนกับแฟงเป็นเพื่อนสนิทกัน และทั้งคู่ก็อยู่ในห้องพยาบาล ซึ่งไม่มีคอมพิวเตอร์ จึงนำรูปภาพไปให้ครูดู อ่า เวลาบ่ายโมงสามสิบนาทีหมดคาบแล้วนะจ๊ะ <laughs> ฝนและแฟงกลับมาที่ห้องเรียน และถูกเพื่อนๆมองด้วยสายตาแปลกๆ เออ เริ่มมองและอะไรวะเนี่ย แล้วเด็กๆในห้องเรียนมันไม่เรียนกันเหรอ มันเล่น เฟซบุ๊ก ใช่ไหม <laughs> มันถึงเห็น เออ เวลาบ่ายโมงสามสิบเอ็ดนาที ครูจึงถามเพื่อนในห้องเรียนว่า ใครเป็นคนกลั่นแกล้งฝนและแฟง ซึ่งไม่มีใครกล้าออกมายอมรับ นี่ ปัญหาของสถานการณ์นี้คืออะไร คนแรกที่ยกมือมาค่ะ ปานิสลา ตอบคำถามสิคะ ปานิสลา คนสวย อยู่ไหมลูก
อยู่ค่ะ
อาจจะตอบคำถามเด็กค่ะ อ่า ปัญหาเหตุสถานการณ์นี้มันคืออะไรนะ อ่า ปัญหาคือ
แป๊บนึงนะคะ
<laughs> แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง อ่ะ คุณจะทวนให้ปัญหามันคืออะไร มันคือ มันคืออะไรลูก อ่ะ ถ้าปณิสลาไม่ตอบ เอาณัฐรัตน์ตอบ ณัฐรัตน์ตอบปัญหาคืออะไรณัฐรัตน์ ปัญหาคือ
ปัญหา
ปัญหาคือ
ปัญหาคือ
ไปแกล้งใคร
ฝนฝน
อ่ะ
ฝนฝนแกล้ง แฟฝนแกล้งแฟนครับ
ใช่เหรอ ฝนปวดหัวมากเลยนะ ฝนไปอยู่ห้องพยาบาลฝนจะแกล้งแฟงได้ยังไงแฟงก็ไปด้วยกัน
บะ
เออ
ครูลองครูลองอ่าน บ่ายโมงยี่สิบเจนเล่นคอมพิวเตอร์และบังเอิญไปเห็นโพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์ของฝนโดยฝนโดย
เออเออ เออ เออ
โพสต์เป็นรูปฮิปโปแต่มีการตัดต่อนำรูปหน้าของ แฟงมาแปะแทนหัวฮิปหัวของฮิปโป
อืม อ่า อ่า อ๋อปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือมันมันเกิดเหตุการณ์ว่ามันไปอยู่ใน Facebook ของฝนแต่เป็นรูปของแฟงใช่ไหมมันเหมือนกับว่า
แชร์
อ่าฝนน่ะไปแกล้งแฟงแต่ความจริงแล้วมันใช่หรือไม่ใช่
ใช่
ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
เออแต่มันไม่ใช่เอาโอเคณัฐรัตน์เอาปานิสลามาตอบคำถามต่อสาเหตุของสถานการณ์นี้คืออะไรและเพราะเหตุใด
อืม
อ่ากายจึงสามารถเข้าบัญชีของฝนได้
กายค่ะ
อ่าสาเหตุก็คือกายใช่ไหมกายไปแกล้งเพื่อน อ่าแล้วทำไมทำไมถึงกายถึงเข้าบัญชีของฝนได้เพราะทำไม เพราะทำไม
ใช้บัตรใช้รหัสประจำตัวของนักเรียน
เออเพราะว่าเพราะว่าฝนใช้รหัสประจำตัวของนักเรียนซึ่งใครๆก็รู้ถูกต้องไหม
ค่ะ
เออเพื่อนก็รู้ ครูก็รู้เออมันง่ายไงคะลูกมันง่ายในการจดจำมันเดาง่ายหรืออะไรที่เป็นเกี่ยวกับตัวเราเองอ่ะวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นข้อมูลทั่วๆไปอ่ะ
อายุก็รู้
เพื่อนๆจำง่ายมันก็เลยสามารถแฮ็กเข้าระบบได้ง่ายเขาจึงบอกว่าการตั้งรหัสผ่านไม่ว่าจะเป็นรหัส Facebook ไลน์ หรือบัญชี Google Gmail Gmail YouTube YouTube นะคะอะไรที่มันต้องล็อกอินรหัสเข้าไปนักเรียนสังเกตไหมว่าตอนสมัครอีเมลน่ะเขาจะแจ้งว่าอ่าให้ตั้งรหัสผ่านอย่างน้อยแปดตัวซึ่งประกอบไปด้วยตัวอักษรอ่าตัวเลขและสัญลักษณ์ พิเศษอะไรต่างๆเขาจะพูดมาเพราะอะไรเพราะว่าให้ยากต่อการคาดเดานะคะจึงทำให้บุคคลอื่นจะไม่สามารถเข้าระบบของเราได้โดยการคาดเดาได้ง่ายนะคะอันนี้คือฝนน่ะคือกลัวแต่ตัวเองจะจำไม่ได้เออก็เลยเอาง่ายๆเลยจึงทำให้ จึงทำให้เพื่อนน่ะเดาได้นะคะแต่การกระทำของกายถูกต้องไหมลูก
ไม่ถูกต้อง
ถูกต้องไหม
ถูกค่ะ
ไม่ถูกไม่ถูก
ไม่ถูก
นะคะและก็มีความผิด ในพรบคอมพิวเตอร์ด้วยอ่าถ้าเกิดว่าอ่าแฟงโกรธมากๆแฟงสามารถเอาผิดได้ไหม เอาผิดได้ไหมคะ
ได้
ได้นะคะ
ได้
อ่า แต่ต้องรู้ตัวของคนที่ทำนะ อาจจะรู้ตัวของคนที่ทำเพราะว่าคุณครูไปเช็ค ไอ พี เครื่องหรือในอ่าในในห้องมีกล้องวงจรปิดหรือมีเพื่อนอ่าสารภาพมา หรือมีคนอื่น คนอื่นที่เห็นว่ากายทำแบบนี้มีความผิดนะคะ เออ หรือถ้ากายยอมรับสารภาพแต่ว่าแฟงกับฝนไม่เอาเรื่องนะคะ แฟงกับฝนไม่เอาเรื่องนี่ก็คือเสียหายทั้งสองคนเลยนะเนี่ย เพราะว่าฝนน่ะถูกเพื่อนมองว่าตัวเองเป็นคนไม่ดี ไปแกล้งแฟงทำไมทำกับแฟงแบบนี้ แฟงก็อับอาย เพราะว่าเป็นหน้าฮิปโปนะคะ เออ อันนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นอันการกระทำนี้กระทำไม่ได้นะคะ มีความผิดค่ะ โอเคอ่ะบวกคะแนนให้กับทั้งสองคนนะคะ วันนี้รับไปเยอะเลยนะคะ ปานิสลา อ่า บวกหนึ่งคะแนน แล้วก็ อ่า ณัฐรัตน์บวกหนึ่งคะแนน โค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ใกล้ปิดเทอมแล้วลูก อดทนสู้ๆนะจ๊ะ อ่าโอเค ถ้างั้นวันนี้มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะ
จึงจึง
ส่งอ่าตัว ตัวนี้การบ้านไปให้หกข้อง่ายๆนะคะ เขียนลงในสมุดแล้วก็ขีดถูกขีดผิดมานะจ๊ะ
ครับ
โอเค
ครับ
ค่ะ อ่า ถ้างั้น ถ้างั้นวันนี้เราเจอกันแค่นี้นะจ๊ะ เจอกันแค่นี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยว อ่า เราเจอกันอีกสัปดาห์หน้านะคะ สัปดาห์หน้าวันจันทร์ วันจันทร์เวลาแปดโมงสามสิบนาทีเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนคะคุณครูขอแจ้งไว้หน้าที่นี้ว่าวันพุธเราจะไม่เจอกันเนาะ วันอ่าวันจันทร์เนี่ยเราจะเรียนวิทยาศาสตร์หนึ่งครั้ง แล้วก็นับเป็นทั้งวันจันทร์แล้วก็วันพุธเลย แล้วก็มาเจอกันอีกทีวันพฤหัสนะคะครูจะเข้าสองครั้งนะ สัปดาห์หนึ่งครูจะเข้าสองครั้งเพื่อลดการจ้องหน้าจอของเด็กอะไรนี่แหละเป็นอ่ามาตรการของทาง เบื้องบน <laughs> โอเค อ่าถ้างั้นนะคะ ถ้างั้นวันนี้พอแค่นี้เนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ